ครับท่านผู้ชมครับวัชพืชที่ขึ้นใน สวนยางก็มี เป็นอุปสรรคนะครับในการทำงาน และมีการแย่งอาหาร เกษตรกรส่วนใหญ่จะใช้ยาฆ่าหญ้า แปลงนี้นะครับ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ผสมในยา ฆ่าหญ้า นะครับแปลงของดร.กรสุขเกษมที่พิชัยอุตรดิตถ์นะครับ ทุกปีนะครับเราจะผสมยาฆ่าฆ่าหญ้า ร่วมกับ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ได้ผลดีมากครับรากยางไม่เสีย หญ้าตายเร็ว แล้วก็ตายเกลี้ยงเลยนะครับอย่างที่เห็นต้น ยางพาราไม่ชะงักการเจริญเติบโต ระบบรากต่างๆจะดี เหมือนเดิมนะครับรากไม่เสีย โครงสร้างดินดีนะครับ ไม่ ตกค้าง การใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ร่วมกับยาฆ่าหญ้า ยาคุมหญ้า นะครับได้ผลดีมาก ทุกท่านลองนำไปใช้ เพื่อ พัฒนานะครับในการทำ การเกษตรการเพาะปลูกทุกชนิดเลยครับเนี่ย น้ำยางก็ไหลดี ไม่มีผลเสีย มาก ถ้าไม่ได้ใช้ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หญ้าจะไม่ค่อยตายและรากยางจะเสีย ใบก็จะชะงักนะครับจะเฉาไปพักหนึ่ง แต่เนี้ย ไม่เฉานะครับอายุยืน เป็นวิธีการที่ขอแนะนำ ในการ ปราบวัชพืชทุกครั้ง ที่มีการฉีดยาฆ่าหญ้ายาคุมหญ้า ใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ร่วมด้วย ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ช่วงนี้มีโปรโมชั่น หก ขวดแถม สี่ ขวด ติดต่อมานะครับ จาก หกพัน บาท เหลือ สามพันหกร้อย บาท ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ คือเบอร์ติดต่อ และ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง อาร์ เล็ก ดี เล็ก นะครับ และท่านสามารถนำโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ไปหยอดโคนหรือว่าไปทาหน้ายาง ไปผสมกับ สารทางหน้ายาง หรือไปพ่นโดยตรงนะครับ หรือไปใส่ในน้ำกรด ที่ทำให้ยางแข็งตัวเร็ว หนึ่งฝานะครับ ยี่สิบห้า ซีซี ต่อหนึ่งขวดเจือจางนะครับ สวัสดีครับ